5 กลยุทธ์ลงทุนฉบับมือใหม่ ทุกคนที่อยากมีเงินเก็บใช้ชีวิตแบบสบายๆ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นลงทุนยังไง คลิปนี้ผมมีคำแนะนำครับ 1 DCA Dollar Cost Average ลงทุนเงินเท่ากันเป็นประจำ สร้างวินัยในการลงทุนและถัวเฉลี่ยต้นทุน เหมาะสำหรับมือใหม่ 2 VI Value Investing ลงทุนในหุ้นที่มีราคาถูก เน้นคุณค่า เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาในการลงทุนค่อนข้างยาวนาน 3 Growth Investing ลงทุนในหุ้นที่มีศักยภาพเติบโตสูง มีความเสี่ยงสูง แต่ก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนสูง 4 Passive Investing ลงทุนผ่านกองทุนรวมดัชนีไม่ต้องเลือกหุ้นเองครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีความรู้ด้านการลงทุน และไม่ค่อยมีเวลาติดตามการลงทุน 5 Dividend Investing ลงทุนในหุ้นที่จ่ายเงินปันผลทำให้มีโอกาสได้รับรายได้สม่ำเสมอ ลองเริ่มต้นลงทุนด้วยกลยุทธ์ที่เหมาะกับคุณแล้วมาแชร์กันนะครับว่าคุณใช้กลยุทธ์อะไร คอมเมนต์บอกกันครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าเรื่องราวที่ผมเอามาเล่าเป็นประโยชน์กับตัวคุณแล้วก็คนอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้และแชร์สาระดีๆเกี่ยวกับการเงินที่ทุกคนต้องรู้ แต่โรงเรียนอาจจะยังไม่ได้สอน เพื่อให้คุณและก็คนรอบข้างมีชีวิตที่ดีขึ้นไปด้วยกันนะครับ